ถาม
ครับ
มันกระแสข่าวเลย มีชื่อไปพาดพิง
ว่าเราเป็นหนุ่ม
ครับ
เออเป็นหนึ่งใน
คนสนิท
หนุ่มเออ
ของพี่เจนนี่
ครับผม
ได้เห็นข่าวยังคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ก็มีคนเล่าให้ฟังแต่ยังไม่ได้เห็นครับ
อืมตอนที่เราเห็น
อืม
ใช่
เรา
ตอนที่คุณคนมีคนเล่าให้ฟังเรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็ไม่รู้รายละเอียดว่าว่าเป็นยังไงครับใช่
อืม อืม เหมือนว่าเขาบอกว่าเราเป็นตัวจริง อีกคนนึงเป็นตัวหลอกอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ตัวจริงนี่คือ
หมายความว่าเป็นคนที่งงที่พี่เจนนี่สนิทด้วยตอนนี้
เป็นหนุ่ม
อ๋อ ก็ไม่ได้สนิทนะครับก็รู้จักกันในฐานะพี่น้องครับ
อืม
จริงๆยอมรับว่าเรารู้จักกับพี่เขาใช่ไหมคะ
ก็คือรู้จักกันที่กองละครครับแล้วก็
อืม
ไม่ได้สนิท
คือทำงานร่วมกันเฉยๆ
ใช่ครับผมเจอที่กองละคร
อ่า
มีคุยมีคุยกันแบบนอกรอบอะไรอย่างงี้ไหมคะแบบปรึกษาเรื่องละครอะไรอย่างเงี้ย
งงอืม เรา
อ๋อก็ คุยน้อยมากครับแทบไม่ได้คุยเลยก็ใช่ก็ปรึกษาพี่เขาเรื่องออกกำลังกายแล้วก็อาหารคลีนนิดนึงครับ
อ่า อ่า อืมงงไม่มีข่าวออกมาอย่างนี้เหมือนว่าเราเป็นตัวจริงเลยแหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือผมก็เข้าใจว่ามันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าก็แอบงงนิดนึงว่า
อืม อ่า
ทำไมถึงเป็นผมอะไรอย่างนี้ใช่ครับ
อยู่ อ่าอยู่มาเรา
อืม
จริงๆแล้วเรากับพี่เจนนี่มีความสนิทกันขนาดไหนถึงขั้นที่จะคุยเรื่องส่วนตัวกันได้ไหมอะไรได้ไหมอะไรเงี้ย
ไม่ขนาดนั้นครับใช่ครับก็พี่เขาเป็นพี่ที่เคารพในวงการอะไรอย่างนี้ครับใช่
อืม อ่า
อืม
ส่วนตัวได้มีโอกาสได้คุยกันบ่อยไหมพี่เจนนี่เวลาร่วมงานอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บ่อยเลยครับ
อืม
ใช่
ได้คุยข่าวนี้กับพี่เจนนี่ยังคะก่อนที่มีคนส่งมาให้เรา
ยังเลยครับยังเลย
อืมจริงๆเรากลัวจะถูกจับตามองไปมากกว่านี้ไหมว่า
ก็ไม่ได้คิดถึงตรงนี้เลยครับใช่
อืม
เออ
หลังหลังจากนี้พอเรารู้ข่าวแล้วเราจะติดต่อไปทางพี่เจนนี่ไหมคะแบบปรึกษาว่าแบบจะเอ้ยมันมีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นมา
คงไม่ได้คงไม่ได้ปรึกษาอะไรเพราะว่ามันก็ มันก็ไม่ มันมันไม่ไม่รู้จะปรึกษาเรื่องอะไรไม่มีประเด็นให้ปรึกษาใช่ครับ
อืมจริงๆเคยมีไปไหนแบบไปกินข้าวหรือว่าไปแบบไปนอกรอบกับพี่เจนนี่ไหมคะแบบไปกินข้าวออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามีไปด้วยไหม
ไม่มีออกกำลังกายเลยครับแต่ว่าก็มีแนะนำร้านอาหารขนมคลีนอะไรอย่างเงี้ยครับก็บังเอิญเจอกันก็ทักทายปกติ
อืม
วันนั้นคนอาจจะเห็นว่าเราไปสองต่อสองวันนั้นคือเราไปสองต่อสองหรือว่าไปเป็นกลุ่มหรือว่ายังไง ไปที่แบบเนี่ย
ไปไหนครับ
บางวันที่ไปเจอพี่เจนนี่ที่ที่ร้านอาหาร
ไปกินเจนนี่บังเอิญอะไรอ่ะ
อ๋อจริงๆก็แยกกันไปแต่ว่าอาจจะเป็นผมไม่รู้ว่ามันมีประเด็นอะไรออกมาผมไม่ทราบรายละเอียดเลยแต่ว่าก็อาจจะเป็นจังหวะหรือว่าความบังเอิญที่แบบมันครอปออกมาตรงนั้นพอดีอะไรอย่างงี้ใช่ครับ
อืม
แต่ณวันนั้นที่เราไปบังเอิญเจอคือเราอยู่กันสองคนหรือว่ายังไง
ไม่ผมไปกับเพื่อนผมครับ
อ่าฮะ
อืม
แต่ผมไม่ทราบว่าพี่เขามากับใคร
อ่า
ครับ
อืม
ก็ยืนยันว่าเราไม่ใช่หนุ่มในข่าว
ไม่ได้จะ
ไม่ครับไม่
จะลำบากในการร่วมงานเจนนี่มากขึ้นไหมคนอาจจะจับตามองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับไม่ครับ ไม่ครับ
โอเคค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ